สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับผมนกน้อยจากช่องนกน้อยกับอ้อยใจสาวลาวบ่าวไทยสิมาเว้าสู่ฟังครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับสำหรับพี่น้องสปป.ลาวที่สิเข้ามาในประเทศไทยครับเนื่องจากผลการประชุมของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 ของประเทศไทยครับที่ได้ประชุมในวันที่ 17 มิถุนายน 2565 ครับและก็มีผลการประชุมออกมาว่าให้ยกเลิกการลงทะเบียน ไทยแลนด์พาส และก็การซื้อประกันโควิด -19 ก่อนเข้าประเทศไทยครับนั่นก็คือสามารถเข้าออกได้ง่ายคือแต่เก่าแต่กี้ครับพี่น้องครับโดยกำหนดให้เริ่มใช้มติที่ประชุมนี้ในวันที่ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2565 ครับ ต่อมาเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2565 เพจกระทรวงการต่างประเทศของประเทศไทยครับก็ได้ออกแจ้งว่าบ่ต้องลงทะเบียน ไทยแลนด์พาส เพื่อเป็นการรองรับนโยบายของรัฐบาลตามมติที่ประชุมครับนี่ก็เลยเป็นสิ่งที่ยืนยันครับว่าบ่ต้องลงทะเบียน ไทยแลนด์พาส อีกแล้ว แล้วเอกสารที่สิเข้าไทยต้องใส่หยังแน่ครับเขาก็บอกว่าให้ใส่พาสปอร์ตและก็ใบรับรองการฉีดวัคซีนครับ จนมาฮอดมื้อนี้ครับวันที่ 4 กรกฎาคมพี่น้องเฮาหลายคนก็ยังบ่เข้าใจและก็สงสัยครับว่า บ่ต้องลงทะเบียน ไทยแลนด์พาส อีหลีบ่นะครับนกน้อยก็เลยได้ทำการลองเข้าไปในหน้าระบบการลงทะเบียน ไทยแลนด์พาส เบิ่งครับนะครับพอกดเข้าไปมันก็บอกว่าตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมบ่ต้องใช้ระบบ ไทยแลนด์พาส แล้วนะครับในการเข้าประเทศไทย ตัวนี้ก็เป็นตัวยืนยันเป็นอันที่ 2 ครับ ว่ายกเลิก ไทยแลนด์พาส อีหลีครับพี่น้องครับ ที่นี่เอกสารที่สิใช้เข้าไทยครับก็มีอยู่ 2 อย่างอย่างที่ได้บอกไปแล้วก็คือพาสปอร์ตเฮาครับแล้วก็ใบรับรองการฉีดวัคซีนครับ และนกน้อยครับก็ได้รับการแจ้งข่าวจากอ้ายชายผู้หนึ่งครับที่เราข้ามมาจากด่านช่องเม็กครับเราก็บอกว่าใส่แค่พาสปอร์ตครับแล้วก็ใบรับรองการฉีดวัคซีนใบสีเขียวๆเฮานี่แหละครับพี่น้อง ก็สามารถข้ามมาได้แล้วครับโดยการเสียค่าธรรมเนียมก็คือเก่าแต่กี้ครับผมแล้วก็มี QR code นี่ครับที่ให้สแกนครับเพื่อ ตอบคำถามสุขภาพก่อนเดินทางครับผมแค่นี้ครับก็สามารถเข้าไทยได้ส่วนค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับก็แล้วแต่ด่าน ที่สิเก็บนะครับเช่นด่านหนองคายเพิ่นก็เก็บถูกครับแค่40 บาทนะครับมันก็แล้วแต่ด่านคือแต่กี้ล่ะครับพี่น้องนะครับเอกสารก็น้อยลงง่ายขึ้นครับพี่น้องครับสุดท้ายนี้ถ้าพี่น้องผู้ใดข้ามมาแล้วนะครับก็ให้คอมเมนต์รีวิวได้เลยครับเพื่อเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งที่หลังเนาะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับนกน้อย และก็ช่องนกน้อยก็อ้อยใจครับสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ